สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวสาร Manchester United กันต่อนะครับ ล่าสุดมีรายงานเกี่ยวกับแบ็คขวาคนใหม่อีกแล้วนะครับผม Manchester United นะครับ เตรียมเล็งแบ็คขวาคนใหม่ราคา 25 ล้านปอนด์ ซึ่งอเล็กซ์ เทนฮากได้ชื่นชอบเดนเซล ดุมฟรีมากนะครับ แต่ยังไม่มีการเจรจามากครับตอนนี้ ทางอินเตอร์มิลานก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเดนเซล ดุมฟรีมากเลยนะครับ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของทีม โดยค่าตัวดุมฟรีนี่อยู่ที่ราวๆ 25 ล้านปอนด์ รายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน Manchester United ก็อยากได้แบ็คขวาที่มีมาตรฐานมายืนประจำการนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งนี้เหมือนดาโลจะอยู่คนเดียวนะครับ ถ้าได้ดุมฟรีดมานี่บอกเลยจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะครับ